โอเคโอ้ยยี่สิบเก้าแล้วต้องกินยาแล้ว ยาครี damage critical บวก INT สาม บวก luck ยี่สิบหนึ่ง มาเทสลาหกสามสี่
แดง
ห้า หกกันไฟหกหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก
โอ้ใส่ยาบัฟเต็มที่เลยนะ
น้ำองุ่นหก ถึงสี่สิบแปด กด เอ บี กดได้ไหมยังกดไม่ได้
สวัสดีครับ
โอเคผมน่าจะได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วไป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  กดหินคิว
โอ้ย เอ้ยกดไม่เข้าอ่ะ
นี่หมุน
หมุนหน้าหมุน
กดไม่เข้าครับ
อ๋อเหรอเหรอ
เอ้ยหมุน
หมุนหมุนหมุนอ๋อเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
หมุน
น่าจะตีหินทันอยู่นะ
ต้องให้โบ๊ท
โอ้ยแรงอยู่นะ
โอ้ย
โอ้แรงว่ะ
ผมตีหินอยู่ครับ เจอไอ้นี่ป่ะเออ ลืมชื่อ มาเซต
กาฟิวเหรอ
Naked Garfield ใช่ใช่ Naked Garfield
ไหนไหนพระเราเข้ามายัง
ผมผมเพิ่งมายังไม่ได้เซ็ตเลย
ตอนไหน พอเดียว
มียูรินะครับยูริมา
อ๋อมันมีเสียงอยู่แล้วน้องใช่ไม่แห้งเปล่า
ฮัลโหลได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อ
เอ้ยมาแล้วนะขุดด้วยขุดด้วย
หมุนระเบิด
อุ้ยโดนฟอส มามามันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่น่าเข้าไม่น่าไม่น่าออกไปเลย
นะครับครับผมผมออก
เฉยๆยืนเฉย
ไม่ผมออกออกไปแล้วโดนแช่อ่ะ
ๆยืนเฉยๆเดี๋ยวฮิวให้กดกดไม่ค่อยโดน
อ๋อได้ได้ได้
ถ้าจะให้ฮิวยืนเฉย
ครับครับขอบคุณครับผมครับ น่าจะได้นะไม่เหมือนเนคเก็ตไม่มา
เล่นไม่ได้นะนะเฮ้ยแรงอยู่นะใครก็ไม่รู้ว่าแรงมากเลย
ยูริครับยูริ อืมผมจะตายเอา เขาเข้ามาปะ
ๆผม
ติดฟอสอีกแล้ว
เสริม
เออยูริยูริยูริ
ตีอยู่ตีอยู่
นี่มันเอาน้อยๆก่อนเลยเว้ย มันถึงอยู่นะมันมันจะชุบ
ครับซุปแน่เลยครับ
ดูตรงกลางเนี่ยมันจะชุบนะ
แล้วผมผมอยู่บนผมอยู่บน เอาผมอยู่ล่างก็ได้ แยกแยกกันชุบแล้วชุบแล้ว
ทำ
ชุบแล้วชุบแล้วเอ้ยผมเอ้ยผมเสริมฟอสมาก็ติดอยู่เหมือนกันนี่หว่า
ติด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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ติดติดติด
เนี่ยมียูริคนเดียวแหละอย่างเงี้ย
เสริมมาร้อย ร้อยร้อยเก้าสิบ
ยูริเอาผม
มันมันมันเข้ามันจะเข้าอยู่อย่างน้อย
โอ้ ระวังมันมุดเข้ามานะระวังมันมุดเข้ามานะ
ยูริที่ผมอ้าตายแล้ว
ดูดูบนหน่อยดูบนหน่อยดูบนหน่อยดู
ยูริบน
บนหน่อยดูบนหน่อย
ฟอสแล้วฟอสแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมชุบเลย
ตายละ
มีชุบเยอะครับเพราะว่าปั่นเขาเรียกอะไรนะปั่นวงวงล้อมา
ตวงเหรอผมก็ได้มาสองวันละ
อืม เดี๋ยวเขาน่าจะน่าจะชุบ
แต่ดีนะได้รุนมาสามเม็ดปลอบใจ
ดูยูริยังไม่เกิดยูยูรินอนอยู่นะ
ยังไม่นอน
มันรอ
ผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมใกล้ใกล้ใจไม่ได้
ผมนะผมน่าจะฟอสเขาติด
เดี๋ยวก็ตายละ
นะ
ยังไม่ขึ้น
ตัวนี้นี่โอโปจำแม่นเลยนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มา
เกิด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 
แล้วฟอสแล้ว
สวยอย่างนี้ได้เรารวมเขา อืมโอเค
นะมันจะไปเอาคนคนฟ้อนนะ
ขงเบ้งคนฟอน เฮ้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ยเฮ้ยมากันเต็มเลยมาเต็มเลย
อุ้ย skill cooldown ไม่ทัน
โอ้ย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 
เฮ้ย โดนต่อยโดนต่อยเฮ้ยยูริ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 
ยูริเกิด ผมโดนฟอสว่ะแป๊บนึง
เฮ้ยมันเฮ้ยมันตีมันตีบ้านแล้วมันตีบ้านแล้ว โดนแล้ว
พยายามตีอยู่ครับ ยังได้อยู่
เฮ้ยผมตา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 ยแป๊บนึงแป๊บนึงกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันเกิดต่อ
มันแซงหินได้ปะเนี่ย มันถึงหินแล้วดิ
หมดละหมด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 
มันถึงหินละ
โอ้ยโอ้ยเอาผม
นั่นแหละถ้าตีหินโอ้โหโดนโดนเลยวะ เกิดสองวิหนึ่งวิ
เอ้ยทำไม ฟอสฟอสฟอส
อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค
ตาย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 
ถ้าวางกับดักตรงยูริได้ไหมครับ
ไหนพระพระโอ้ยมันกดกลัวกลัวมันกดเกิดอ่ะ
กดเกิดแน่มันจะเอาหินนะแล้วก็
นอนนอน skill ฟอสนี่มีอะไรบ้างครับมี
โปแตก
แตกอุ้ย
โอ้ยแตก
หาหาไอ้นี่ไม่ได้เลย
กันได้เท่าไหร่สี่นาที <laughs> แย่แล้ว ลองดูนี่แค่ขนาดไม่เครียดไม่มาเนี่ย
แต่เราจะบุกง่ายอยู่นะ
มาลองดูต้องลองต้องลอง
มุดเข้าไปอ่ะ
ผมมี skill มันกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะก่อนเข้าต้องบอกก่อน
วอร์เมอร์ปะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ต้องไปรวมกับเสก
ไม่ไม่มันเป็นของพีด้วย
เอาของพีทโอเคโอเค
ของพระใช่ไหม skill พระใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ที่ไปลองกับอาหัวนั่นแหละ
อ๋อ
แสดงว่าต้องยืน เอ่อเขาเรียกอะไรนะใกล้ๆกันก่อนปะ
ใช่ใช่ก่อนเข้าไปต้องยืนรวมกัน
โอเค พอไหมเท่านี้พอไหมเดี๋ยวนะยังไม่
เตือนไปอยู่นะ
รอรอก่อน
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไป
ไป ยกหนึ่งสองสามเข้าไปตัดออฟทิ้งก่อนเลยอ่ะกับดักทิ้งก่อน
หนึ่งสองสาม กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วนะไปแล้ว
อุ้ยที่แม่งออกมา
เฮ้ยก็ยังปิดฟอร์อยู่แฮะแปลกจังหรือผมเข้าไปก่อน
ติดเหรอ
หืมมันเยอะว่ะ
เข้าไปติดฟอสผมเข้าไปติดฟอสเหมือนกัน
ผมลองต้องต้องลองชุบไปเนาะ
แน่นเลยว่ะ
เข้าเข้าได้เข้านะครับผมผมตีกับยูริอยู่ครับใกล้ตายแล้วมาเลยมาเลย เราต้องชุบแล้ว
โอ้ยผมยูริใกล้ตายแล้วยูริใกล้ตายแล้ว
ชุบเรื่อยๆเลยไป
ค่อยๆชุบอยู่
ใบชุบเยอะอยู่
<laughs> ผมจะวิ่งไปตีหิน
อายุนี้เนี่ยมันตัดเจ็บมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอชุบเสร็จไปคนละทิศคนละทางก่อนไหม
ได้ผมอยู่ตรง
เออ
ฟอสฟอสฟอส
หินแล้ว
เดี๋ยวผมขึ้นบน มาแล้ว
อาหัวอ้อมอ้อมไปยิงหลังหินได้ไหมครับน่าจะดีกว่า
ได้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  อุ้ยอุ้ย
เขากำลังเข้าห้อง
อีกนิดนึงใกล้แตกแล้วหินใกล้แตกแล้วอาหัว
แตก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 
แต่แต่
เนี่ยกำลังจะอ้อมมาเนี่ยโอ้ยอ้อมมาหินแตกละ อุ้ย
โหเพิ่งเห็น
ได้อยู่ได้อยู่
ผมเดินเดินในนี้เดินไม่ค่อยเป็นอ่ะมันติดอ่ะมันติดอะไรก็ไม่รู้
เชี่ยยูริมาก่อนคนแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟอสฟ
เฮ้ย
ไม่ใช่ดิ
อสฟอส
ยูริเข้ายูริมาโอ้โหยูรินำทัพวะ
อย่าให้
ไปเก็บยูริผมจะไปเก็บข้างนอกก่อน
ยูรินะนอนอยู่นะ
โอ้ติดฟอร์สรัวเลยวะ ชิบหายแล้ว
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงเธอกินก่อน
ทำไมนอนนอนน้อยเออฟอสไมตี้นี่มันมันก็
เอ้ยยูริไถยูริไถ
ติดฟอสเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฟอร์สไมตี้อ๋อใช่ใช่ครับฟอร์สไมตี้ติดฟอร์สครับ
เกือบตาย
ผมฟอสไม่ติดแต่ติดแต่ตะตอมกัด
โหผมโดน เขาเข้ากันไปแล้วนะเดี๋ยวผมตามเข้าไป ไอ้เชี่ยติดฟอร์สไม่หยุดเลย
เยอะเลยเยอะเลย
โอ้ยโดนอะไรปัดไม่รู้
ในห้องเยอะเลย
เข้ามาแล้ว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 ผมเข้ามาแล้วเข้ามาช่วยแล้ว
ตายแล้ว
ฟอสให้แล้ว ตีไม่เข้าเลยอะแต่ของฟอสอ่ะ อ๋อ
ผมก็ใส่มา
ได้อยู่ได้อยู่เรากันได้อยู่นะนี่
เนี่ยครับจะตายแล้วเนี่ยข้างบนอ่ะ
ยูริอยู่กลางนะกลางแมปเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดมาแล้ว
ครับผมเห็นแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ฟอสฟอส
ยิงอยู่ ขอต่อขอต่อขอต่อโอ้ยมันเล่นผมละ
สวยสวยสวย ฟอส
ตายแล้วตายแล้ว อีกรอบน่าจะถึงสองรอบน่าจะถึง
เดี๋ยว
ไอ้ตัวหลังเนี่ยตัวหลังเนี่ยอืม
มีคนฮิวผมได้ไหมครับผมอยู่ด้านบนเนี่ยครับ
ทรงดี
ได้ได้ได้
ทรงดีนะเราอ่ะ
ตาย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 
อ๋อกันอยู่กับผมเนาะ
เฮ้ยยูริเกิดยูริเกิด
ฟอนหน่อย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 โลโลโล
มาแล้วมาแล้วแล้วโอ้โหอยู่ตรงกลางเลยเอาช่วยกันคนละไม้คนละมุม
ฟอสแล้วฟอสแล้วฟอสแล้ว
อ๋อ
ได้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 
ผมผม ผมฟอสได้แต่ต้องเดินหนี
เยี่ยมแล้วครับ
มีไฟแล้ว
สิบห้า
เยี่ยมแล้วครับ
มีไฟแล้ว
วิเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ห่างๆหน่อย
มีไฟแล้ว Nonnoi เฉยเฉย
ผมอยู่ห่างๆหน่อย
เฉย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 
อยู่
เกิดเกิด
เฉยเฉย
อยู่อยู่
เกิดแล้ว
เกิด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 
ข้างบนนอนน้อยดีกว่า
ยูริเกิดยูริเกิดหิน
ครับ
เดี๋ยวแล้ว
ยูริถึงหินยูริถึงหิน
ฟอสแล้วฟอสแล้ว
ห้าหมื่น
ข้างนอกเยอะนอกกำลังรวมจะเข้าแล้ว ข้างนอกเยอะเลย
ยูริ ยูริยูริมันถึงหินแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอเคโอเค
น่าจะติได้ติ
ต้องระวังมันจะกดเกิด
เกิดแล้วเกิดแล้ว
อ่ะกดเกิดละ
โอ้ยโดนสตันใครวะเนี่ย พยายามตีอยู่ครับ อือจะตายกันเองก่อนไหมเนี่ย
ฟอสฟอส
ตายตายเออยูริตายยูริตาย ฮิวหินได้ไหมโหลโหล
เหมือนจะฮิวไม่ได้นะ
เขาเกิด
ได้ปะวะ เออได้อยู่แต่ผมฮิวเบามากเลย
ยูริเกิดยูริเกิด
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เสร็จแล้ว
โลโลผมโดนตายผม
โอ้ตายเอง
ฟอสแล้วฟอสแล้ว
ตายผมตายผมตาย
แตกไหม
จะแตกจะแตกจะแตก
โอเค
แตก
ไม่เป็นไรบุกมา
มันฮิวเบามากเว้ยมัน
<laughs> ไม่เหมือนในบ้านวอนู่นเนาะ
เดี๋ยวเน็กเก็ตน่าจะเข้าไปละมั้งเพราะว่าเขาตี Demon War เสร็จแล้วอะ
จริงปะ
อ๋อ
คนลุกเลย
กินจัด
โอ้โห
แค่อยู่ริก็เหนื่อยแล้วนี่
เฮ้ยได้ได้เล่นแบบนี้ก็ถึงจะแพ้ก็สนุกอยู่นะ
โอเคไปไป
ครับได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่
เฮ้ยมีคนเดินมา
ได้เล่นอยู่อ่ะ
อุ้ย
ต่อยเหรอตัวอะไรวะ
ไม่ต่อยอ่ะ <laughs> สกิล
เดี๋ยวลองใช้เออรอรอกัน
มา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 แล้วเกิด
buff อีกทีหนึ่ง buff กันฟอสใช่ไหม
โอ้มันเดี๋ยวตายตายอยู่ต้องเก็บอันนี้ให้ก่อน
ได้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 โอเค
ใส่เน้นใส่เน้น
โอ้โห กีกีเลสนี่ตึงแน่ตึงตึงเลยอ่ะตึงเปี้ยเลยอ่ะ
อยู่อยู่ตรงกลางนี้ก่อนก็ได้ครับ
ขนาด
ผิดอ่ะทำไมผิดอ่ะ
ชี้พันสองยิงไม่ติดชี้เลยอ่ะ
อ่ะหัวอยู่ปะ จะจะเข้าเลยไหม
อยู่อยู่ผมมาแล้ว
เข้าไปเข้าไปในห้องผียังไม่ทันได้เดินเลยตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อยขึ้นบนนะผมลงล่างนะ
โอเคผมขึ้นบนโอเค
ถ้าเข้าไปห้องหินอ่ะ
โอเคโอเค
เอออ่าเดี๋ยวกดบัตรให้หนึ่งสองสามอ่ะกดแล้ว
กดแล้วนะครับโอเคไป
ไป
ผมก็
ไป
ติดฟอสอ
เนี่ยผมเล่นถ่าย
ยูริออกมา
ยู่ดีวะ
ได้เลยนะเนี่ยผมถึงหินแล้วอะ
อืมผมตายแป๊บนึง กดเกิดนะ
ติดฟอส
ถ้าลงในนี้นะ
เออได้ได้กดเกิดกดเกิดเดี๋ยวนะผมสองหนึ่ง อ่ะเกิดนะครับ อยู่ลิมันจ้องผมว่ะ
ผมถึงหินเลยอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่
อ๋อโดน ที เค เอส แต่ผมลุกไปแล้วตายเลยวะ
นะกดเกิดนะฮะหนึ่งอ๋อเกิดเกิดแล้วใช่ไหม
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วแยกแยกแยกกันครับอย่ารวมอย่าอยู่รวมกันนะ พยายามแยกจะได้มีสเปซ
อ๋อ
เอาหัวอ้อมอ้อมหลังไปเลยนะ
อ่าได้
เราเรายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมโดนผมโดนโดนกดอยู่ในเนี่ยไอ้นั่นมันมันอยู่มันเฝ้ามันก็เฝ้าศพผมอยู่นะ
อืม
มันไม่มีใครแตนนะ
อื้อหือ หนึ่งหนึ่งกับยูริไม่ได้ว่ะเหลือเลือดอีกนิดนึง
โอ้สตัน แป๊บนึงเดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมอ้อมไปข้างหลังครับ
มาเยอะ
นะครับ
เชี่ยโคตรแรง
ไปเติมมาหน่อยมีใครเติมปะ
โอ้
ยูริอยู่กับผมนะครับ
โอ
ผมโดน้
ย
เดี๋ยวจะ
โอ้ย
ไม่ได้ว่ะแอดแม่งแรงจังวะ
เหลือสามเหลือเหลือแค่สามล้านเอง
เหรอเหรอเหรองั้นผมไปตีหินดีไหมเนี่ย
สามสิบหรือสามล้านวะ เออทีเดียวก็แตะนอนน้อยได้แตกนะจะแตกผมตีอยู่เนี่ยผมนอนลุกลุกตีตีอยู่เนี่ย
โอ้ยผมโดนฟอสอะไรไม่รู้
สองสี่
เอาหัวมายิงเร็ว
เฮ้ยอาหัวยิงได้อาหัวอาหัวยิงเร็ว
เอาหัว เอาหัวเดินติด มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ผมเล็ก
โอ้ยเอาหัวยิงเลย
เฮ้ยจะแตกอยู่จะแตกแล้ว
แตก
โอเค
สวย
เฮ้ยอย่างนี้ดีผมว่าเราต้องแยกกัน
กว่าจะหลุดมาได้เนี่ยใบชุบหมดไปสิบสองใบเลยอ่ะ
<laughs> เหลือกี่ใบเนี่ยเหลือเก้าสิบหก
ผม
มีมีฮันวางแท็บไหมครับเดี๋ยวนะฮันไม่อยู่แฮะ
เดียวก็ดี ผมน่าจะมีกับดักอยู่แต่ไม่รู้จะมันเหยียบแล้วจะติดป่ะนะ
ฟอสสามร้อยมาแล้วครับ
เอ
มาเลยมาเลยโอ้เยี่ยมเยี่ยม
๊สวย
มาสามร้อยมา
ชื่อเท่มาก
ช่วยกันมาช่วยกัน
อุ้ยโดนฟอสเชี่ยมันฟอสดักผม
อ๋อผมเดินไปหลังข้างหลังนี่เป็นแล้วนะ
ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับมันมันแท็บฟอสดักเลยครับ
ยูริมา
ยูริมายูริยูริ
อ่าติดหมดติดหมด
หมด
โอ้อย่างนี้มีคนถวายพานให้ก็กระหน่ำเลยครับ ล็อกแข้งล็อกขาให้แล้ว
ยูริออกขึ้นบนยูริขึ้นบนยูริขึ้นบน
เออเออเออ เดี๋ยวรอมันกดเกิด อืม
เดี๋ยวบิ๊กบิ๊กลงก่อนผมก็ได้ มันมันจะได้
อ่า
ไอ้นี่กัน
ยูริตีผมยูริตีผม
โอเคครับ เดี๋ยวนะอยู่นะอยู่ไหนเนี่ย
ยูริอยู่
ดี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 โอเคโอเค
ยูรินี่เป็น
หมดเลย
บนบน
ตายแล้วตายตายยูริตาย
สิบวิสิบวิ
ผมมุดไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยผมลืมเอาผมลืมเอา warmer ออกมาว่ะ
ยูริเกิดยูริเกิดมันมาแล้ว
ยูริเกิดยูริเกิด
ปั๊บติดติดติดแล้วติดแล้ว
อุ้ยใครฟอสสวยมาก
อ่าพอติดติดติดแล้วติดแล้ว
อย่างนี้ดีโอ้ยถอยถอยถอย
มันกดไป อืมสวย
แล้วก็ถอยออกมา
สวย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 
เยี่ยมเลยครับ
แซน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 
แบบนี้
ให้หน่อยครับขอขอเลื่อนหน่อย เดี๋ยวเรามันเกิดเดี๋ยวเรากูเล็งอยู่ <laughs> ยูริเหรอ
เสียวไอ้คนเนี้ยเสียวจริง
โอ้การซับผมดีมากครับขอบคุณครับ
แบบว่าถ้า โอ้ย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 
อุ้ย แม่งมุดมา
มันล็อกมันล็อกผมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเกิดกัน
ยูริเกิดยูริเกิด
ยูริเกิดยูริเกิดมาน้อย
อ่ะติดติดติดแล้วติดแล้วยูริติด
โอเคโอเคผมเดิน ล็อกหนีมันนิดนึง สวยครับสวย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 
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมแอบไปดูจะไม่ไม่ไม่ดูดีกว่า
ต้องเฝ้ายูริดีๆอ่ะ
โอ้ยผมติดฟอส
นะผมเอาเอ่อ วอร์เมอร์ออกมาก่อนวอร์เมอร์อยู่ไหนวะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้ยูริซัด
เขาเดินหนี
มันไล่
ผมแล้ว
ไปนู่นนะ
ไล่อุ้ย
อ่าติดติดติดหมดติดหมดติดหมดครับติดหมด
โอเคโอเคโอเคกำลังเกิด
ตีหน่อยตีหน่อย
ผมยิงอยู่ผมยิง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 อยู่
เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับมาช่วยแล้วครับ
สวยผมยิงอยู่
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวไม่ไหว
ติดติดติด
ผมยิงอยู่แทงบอกรัวๆยิงอยู่
ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
พากันแทงไว้
โอ้ยติดติดผมติดฟอสแป๊บนึงผมติดฟอสติดฟอส
นี่แหละอย่างเงี้ยดีแล้วมันไม่ได้ตีหินแล้วมันมันตีเราแทนแล้วเนี่ย
ตาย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  แล้วอะไร
อ่ะติดติดติดแล้วติดแล้วอ่าโอเค
ตัวนี้ตัว สวย โอเค
ยูริเกิด วิ่งไปหาใครเนี่ยวิ่งไปหาฮอลแลนด์
อยู่ อยู่ไหนวะยูริอ่ะอ่ะติดติดติดแล้วติดแล้วฟอสฟอสไอ้เหี้ยมันล็อกผมว่ะ
โอเค กำลังลง
เฮ้ยมีข้างหลังบ้านตัวนึงข้างหลังบ้านตีบ้านแล้ว
skill อยู่ครับ
ไหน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 
แซนหน่อยแซนหน่อยเข้ามาช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อยโอ้มันเข้ามาเยอะ
ผมฟอสไปแล้วนะตัวหลังอ่ะมีใครไปตาม damage ไหมอะ
เดี๋ยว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 
ยูริเกิดยูริเกิด
เอ๊ะยูริเกิด
เฮ้ยมันเล่นแผนเดียวกับเราเลยวะเดี๋ยวนะ
อ่ะฟอสฟอสพอละพอละ
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ
รอมือก่อนอ่ะฮิวฮิวฮิวเฮีย
โอ้ยโดน stun เลยวะ
มันล็อกผมเลยว่ะนั่นไงมันล็อกจริง
ได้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 
อ่ะหัวเห็นตัวหลังปะ
เห็นเลย
เฮ้ยยูริที่หิน
อ่ะฟอสแล้วฟอสแล้วเอายูริก่อน
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ
ผมฟอสแล้ว
อืออีกนึงอายไม่ทัน
เฮียแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอเคโอเคโอ
วอลนี้สนุกนะ
ได้เล่นหน่อย
เนคเก็ตเดี๋ยวเพิ่งมานะ
ฝั่งนู้นก็สู้สู้มันสู้ได้ไง
อุ้ยแต้มแต้มไม่ห่างกันเนี่ยอาจจะต้องดูจังหวะเฮ้ยทำไมมันมี
หรือไง
เดินพร้อมกันครับฆ่าฆ่าฆ่าคนที่เดินมากับเราก่อน
หมดอ่าเอาหน้าหน้า
เฮ้ยยูริมามากันหน้าบ้านเลยเหรอ
น่าจะกันไม่อยู่มั้ง
อย่างนี้ใครเดินไปตีหินเดินไปเลยนะครับ
เอายูริก่อนยูริ
โอเคโอเคโอเควิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่ครับ
ไปชุบผมหมดเลยเหรอวะ
โอ้ย
ตาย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 ไปเร็ว
นี่มันปัดแรงขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ยผมว่าผมลืมอะไรผมลืมไอ้ยาวิ่งมิกจุยนี่หว่าไปอยู่ครับไปอยู่ครับ
ต้องไข่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เกิด
โดนดักฆ่าวะ
เขาเกิด
โอ้ยติดฟอสหนักเลยวะโอ้ยฟอสไม่หยุดฟอสไม่หยุด
Nonnoi กันฟอสเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ร้อยหกสิบหลุดแล้วหลุดแล้ว
หกร้อยกว่า
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบมาน้ำสองใบ
ตกใจ
อยู่อยู่ในบ้านหรือเปล่า
ในบ้านในบ้านเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยผมแทง
ปั๊บอ่ะผมฟอสก่อน
จะหลุดเข้าไปไหม
เห็นนะแป๊บนึงนะอ่ะเราเราอยู่เราอยู่ปุ๊บ
อยู่นะอ่า
อุ้ยอีกนิดนึงยูริมาแน่เลยวะมาแล้ว
เฮีย
มาแล้วครับมา
เอาหัวเหมือนเดิมเอาหัววิ่งไปข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเต็มเลยวะ
เรารวมก่อนไหม
ผมอยู่ตรงเอ่อใต้หินแล้วครับข้างนอกรวมกันก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอรอผมรอเกิดในห้องนะ
อืม
หน้าบ้านหน้าบ้านใครเอาได้มั้งเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้ไม่ได้ครับ
ใส่ไม่ได้โดนโดนดักหน้าบ้าน
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเซิร์ฟมันเน่ามากเลยอ่ะ
จะวางกับดักตรงหน้าบ้าน
เรามาเดินพร้อมกันไหมหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน้าบ้านเลยครับรอรอรอ
ต้องรอ
รอหน้าบ้านไหม
พร้อมกันไม่งั้นคนอื่นเข้าไม่ได้เลย
ไม่งั้นเข้าไม่ได้ใช่แล้วกันไม่อยู่
เข้ามาแล้ว
ถ้าถ้ารวมหน้าบ้านเข้าพร้อมแล้วเข้าห้องหินมาได้เลยนะครับผมพยายามตีอยู่ครับ เลือดเหลือเฮ้ยได้ผมชุบตีเรื่อยๆได้นี่หว่า
ใช่มันชุบตีได้มัน เนี่ยกำลังเข้าไปอยู่กำลังเข้าไปอยู่นั่น
เฮ้ย การ์ดนี้ดีเดี๋ยวไปทำไอ้นี่ดีกว่าอะไรนะ Dark Lord ตีผมใช่ไหม
โอ้โหที่นี่แม่งแรงจัดเลยไฟ
เออ อือ ได้ได้เราได้บ้านแล้ว ตีอย่างนี้แหละ
เอ้า
เราได้ใช่ไหมอาจจะเข้า
จริงๆเราดันออกมาก็ได้นะจริงๆเราดันออกมาเพราะว่ามัน
ได้บ้านได้บ้าน
เราเราเราจะกันไหนกันกันหน้าหรือกันหลัง
ตาย
กันในหรือกันนอก
กันในดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ถ้ากันนอกอ่ะมันมุดเข้ามามันหลุดง่ายนะ
มันหลุดง่ายใช่
ไม่เวลากันนอกอะเวลามันตายมันชุบมันชุบหลายต่อไงอันนั้นมันก็
อ๋อมันชุบ ใช่อันนั้นมันชุบแล้วมันเข้ามาหินเลยอ่ะเอาไงดี
ใช่เพราะว่าเวลา ใช่เพราะว่าถ้าเรากัน
กันก่อนวาร์ปไหมล่ะ
เข้าบ้านดีกว่าไหม
กันใกล้อะมันจะไอ้นี่
เออก่อนวาร์ปตรงนี้ไหมล่ะ
อยู่ เล่นตรงนี้เหรอ่ะ
กันหน้าผมว่าต้องกัน
โอ้ยยูริอีกนิดนึง
กันนอก
หรือว่าไง
กันนอกห้องอ่ะ
ดันแถวๆนี้ก่อนก็ได้
ผมว่าตรงสามเหลี่ยมนี่ดีกว่าไหม
ผมผมว่าแถวๆนี้ก็ได้อยู่นะ
เออแถวแถวเนี่ยสามแยกเนี่ยว่าหรือไง
เออ
ผมกลัวมันจะมุด
อย่าลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเอาทรายทรายออกมา
หลุดหลุดเข้าไปอ่ะ
ยูริตายยูริตาย
เพราะว่ามันจะชุบไกลไง
เอาอันนี้อันนี้กันเราจะกันกันตรงไหนนะครับในบ้านใช่ไหม
แถวๆนี้แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
โอเคโอเคกำลังเดินไปอยู่ครับ
สามแยกสามแยก
ฮัลโหล โดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยยูริซอย เฮ้ยยูริมันไม่ซอยเราวะ
ช่วยกันขุดด้วยนะ
โอ้ยมันมีมองด้วยเหรอ
ปั๊บ
มันมีมองด้วยนะ
ตี อ่ะตีไป เดี๋ยวผมบอมเมอร์ก่อนนะ กันฟอสด้วย
เอายูริมาแล้ว
ปั๊บ
โอ้โหยูรินี่คือสุดยอดแอดนี่คือปัดเจ็บมาก
โหตายหมดว่ะ
ไม่แรง ผมมันแรงจัดเลยว่ะ
Nonnoi อยู่ไหนอ่ะ
แล้วอะไรจะเกิด
ไป
นี่นี่กำลังขึ้นไป
หลุด
เฮ้ย
เกิดแล้ว
ไปแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
มันหลุดไปแล้วทั้งนั้นนะ
มันหลุดไปป่ะเอาเข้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 า
เดินไม่อยู่ครับเดินไม่อยู่
หลวมไปหน่อย ถึงแล้วมันถึงหินแล้ว
อ๊บอ่ะฟอนละฟอนละซอยไหนครับ
ไปอยู่ครับไปอยู่ตัดไปนี่
พอดิพอดิพอดิ
มาแล้วมาแล้ว
ฟอนละฟอนละอ่ะฟอนละฟอนละฟอนละ
ตีอยู่ตีอยู่มาแล้วมาแล้ว
ตีไม่เข้าวะตีไม่เข้าเลยอ่ะ
มาแล้วโอ้ย
โอ้ตีไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้น้ำอ่ะโอเค สูสีเว้ย
กว่าจะตายเลยนะ
สูสีอยู่
ห้าสิบสอง
ทีนี้โอ้ย
ได้แล้ว
อีกสิบห้าที
ต้องกันผมว่ากันในบ้านดีกว่ากันในบ้านดูนานกว่า
โอ้ย
อืม
หมายถึงว่ากันในห้องหินอะ
มันมันต้องพร้อมกันอะถ้าถ้าจะดันออกมามันต้องพร้อมกันหน่อย
เอาไงป่ะ
เนี่ยมันก็ออกมา
เอ้าอ๋อไอ้เหี้ย
ดักเก็บนะ
โอ้โหแรงจังวะตัวอะไรวะวิ
ให้ Nonnoi ไปเก็บตัวที่มันห้าวๆกัน โอ้ย
โอ้โห
ตัวอะไร
วิสา
มองเหรอ
มันมุดอยู่
เนี่ยมันไม่ใช่มองหรอกไอ้ไซนี่ไซนินเนี่ย
วิวิมันมุดมันมุดรออยู่
วิทำไมมันมันก็แรงอยู่นะ
วิมันแรงอยู่นะ
มัน skill แรง
วิแรงวิแรง ผมอยากมุดจังเลยผมจะมุดเข้าไปตีหินได้ไหมเนี่ย
ไป
อ่าโอเค
เดี๋ยว skill เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปไถ่ให้ มันต้องจ่อเลยอ่ะ
เอาไป
หนึ่ง
มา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 
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาเฮ้ย
อุ้ยโดน
ผมเข้ามาแล้วนะผมเข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมันดัก
หน้าบ้านมันมันบันดักเราหน้าบ้านเยอะเลย โหหน้าบ้านเข้าเข้าไม่ได้เข้าวาร์ปไม่ได้เลยอ่ะ
เอาหัวเข้าได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เล่นกับ
ผมจะได้เกิด
เข้ามาละ
โอ้ยตีหินล็อกหินไม่ได้ว่ะ
ติดฟอสผมติดฟอส
ผมจะเกิด
เข้ามาละติดฟอสติดฟอส โอ้โหติดฟอสจนตายเลย เข้ามาเข้ามาเล่นในบ้านดีกว่าเข้ามาเล่นในหินดีกว่าแบบจะได้กดกดก่อเกิดแบบคุ้มๆเออไม่
มาแล้วมาแล้วเอ็กหลบ
โอ้ยกดไม่ได้
กดเกิดใบใบใบชูแบบคุ้มๆอ่ะ
ไม่ตอนนี้บ้านเขานะ
อืมใช่ คือเรามาเล่นแบบเมื่อกี้ที่เขาเล่นอ่ะ
อืม
อันนี้อยู่ตรงใต้หินกับผมเต็มเลยครับ เข้ามาได้เลยครับ
แต่ผมเนี่ยอยู่ที่อยู่จุดเนี้ยแบบ
โอ้ยเข้าไม่ได้
ไม่รู้จะทำไง
ตีไม่ได้เลยว่ะ
แต่เราเดินเราเดินไปด้วยกันไหมล่ะ
มันมา
เดี๋ยวนะรวมรวมอยู่หน้าวาร์ปก่อนไหม
วันไหนวันวัน
วาร์ปก่อนเข้าห้องหินอะหรือไงแล้วเข้าพร้อมกันหรือไง
อันเนี้ย
เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยเอ่อ
ไปไป
อ่ะรอบนี้ต้องเอาแน่ๆพร้อมรอพร้อมกันนะก็เดี๋ยวเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวก็
มามาครับผมมีใบชุบอยู่
อ่ะฟอสฟอสฟอสเอาเอาเอามันเอามัน โอเค
ตาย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 ส่วนเลขไอ้พวกนี้ตายแล้วเดินเข้าไปเลย
ฟอสอ่ะฟอสละฟอสละ ตายหมดตายหมด
ข้างข้างนอกเป็นไงบ้าง
ไอ้พวกนี้ตายแล้วเดินเข้าไปเลยตัวนี้มันตัว damage หลัก
เข้าเข้ามา
เข้ามาเข้ามาในบ้านเลยไหม
เข้าไปได้ปะ
Nonnoi ก็อยู่ในบ้านใช่ไหมครับเอา
เข้าได้ไหม
ผมอยู่ในบ้านแล้วครับ
Nonnoi กด
ไม่ได้ครับ
ผมกดเกิดตีหินเรื่อยๆครับ
ออก
ข้างนอกเข้ามาได้เลยครับถ้าพร้อม
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดเกิดแล้วฟอร์สให้อะหัว
อยู่เข้าไม่ได้
อีกนิดนึงหกล้านปะหรือหกแสนวะ
โอ้โหเกิด เดินไม่ได้อ่ะ
ผมไอ้ไอ้อะไรนะผม ผมเล่นไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวต้องให้เสก
อ้าวแตกแล้วนะแตกแล้วนะมากัน
เสกเข้าไปเคลียร์
เฮ้ยแตกแตกแตกเกิดผมเกิดเกิด
มากันในห้องมากันในห้องครับ
แต่เรา
ละโอเค
ฝากคิวให้ผมทีนะ
เยอะครับ
เข้ามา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 ได้เปล่า
โอ้ยแต้มแต้มแบบนี่มากเลยนะเนี่ยเที่ยวมาก
แต้มสูสีนะเดี๋ยวตอนสุดท้ายอะใครได้นี่ไม่งเขียวเลยอะ
โอ้ตายว่ะแม่งเดินไม่ทัน
แบบนี้มันจะได้ มันจะได้สนุกไหม
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ติดแท็บติดแท็บ
อ่าฟอสฟอสฟอส
ยูริมาครับยูริดีกับผมครับ
อ่ะว่ายูยูริยูริอ่ะ
ยูริยูริ
ถ่วงถ่วงไว้ห้านาทีอยู่ฟอสไว้หลายคนที่เนี่ย
โอ้ยตายหมดตายหมด
เดี๋ยวรอมันเกิด เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเหี้ยสตันอะไรวะ
โอ้ ยผมติดติดอะไรไม่รู้ โอ้ ยตาย
ยูริเกิด
อ่ะฟ
ผมตาย
แล้วยูริมามา
อสหมดฟอสหมด
ตีอยู่ครับตีอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยไปเกิดหมดเลยเหรอ
มันกดเกิดพร้อมกันหมดเลยอ่ะ
เออ
กดเกิดสู้นะกดเกิดสู้นะใครกดได้กดเลยนะครับ เฮ้ยมันมีตัวอะไรตีหินวะนะ ฮินเตอร์ตีหิน ยูริตีหิน
ฟอสอยู่ฟอสอยู่
โอเคโอเคเล็งยูริไว้ก่อนเลยครับยูริตีแรง
ตอนตีผมซอยอยู่ซอยอยู่
อ่ะฟอสอยู่ฟอสอยู่ฟอสอยู่ฟอสละ
ครับช่วยกันช่วยกันช่วยกันอีกนิดนึงใกล้ตายแล้วโอเค
ซอยซอยอยู่ที่ตายอยู่ที่ตาย
นี่ตาย
แต่ใกล้หินมากเลยเราอาจจะ
ไอหินมากเลยว่ะ
ใกล้หินมากเลยคิวหินไม่ขึ้นทีละเจ็ดหมื่น
นาทีสุดท้ายเราน่าจะเป็นได้ไฟ
ยูริเกิดยูริเกิด
ยูริเกิดยูริเกิดโหลโหล
บุกนะเนี่ยดูทรง ตีอยู่ครับตีอยู่
ฟอสฟอสฟอสครับฟอส
ตายยูริตายยูริตาย
อ่ะฟอสอยู่ฟอสอยู่อ่ะตายละตายละ
ฟอสแล้วฟอส
สี่นาทีสี่นาที
ตีตีกันหน่อยกันหน่อย
มันเกิดยังวะ
เราฟอส
เกิดแล้วบอกเลยนะ
เรามึงกดเกิดอยู่เนี่ย
เกิดเกิดเกิด
เกิดเกิดอ่ะฟอสแล้วฟอสแล้ว
ช่วยกันลุม
มันเกิดดิ
เออ
ฟอสอยู่ฟอสอยู่เชี่ยแม่งเกิดใกล้หินด้วย
แซนหิน
เดี๋ยวเขาเกิดแน่
ลุมฮิวลุมฮิวลุมฮิว
อ่ะฟอสแล้วฟอสแล้วยูริยูริเกิดยูริเกิด
โอ้ยโดนผมตายโดนเลยวะ
เดี๋ยวผมฟอสตามให้
โอ้โหสวยมากเลย
ฟอสฟอสฟอสแล้วฟอส
มาแล้วมาช่วยตีแล้วมาช่วยตีแล้วเฮ้ยเลือดมันเด้ง อีกนิดนึง
ฟอสอยู่ฟอส
เลือดมือนึงไอ้เอ้ย
เอาฟอสฟอสฟอส
กดหินไม่เจอ
เออเออเอาเอาคนคนไปยืนเยอะๆอ่ะมันมันจะได้แบบหาหินไม่เจอบางทีมันจะตีคนเออเออเออนั่นแหละใช่ใช่ใช่
เออ
ตีแม่งเลย เอออย่างนี้แหละ มามามาลุมมาอยู่มาอยู่ตรงหินเยอะ
ก็ไปยืนใกล้ๆหินนะมันจะได้งงๆอ่ะ
ๆเออเออใช่ใช่ใช่มีปรากฏแม่งโดน skill หมู่
แซนมีแซน อุ้ยตายเอง
โอ้ยผมตายผมตาย
โอ้เรียบร้อยเฮ้ยอีกอีกเท่าไหร่สองนาที
มานาทีสุดท้ายมานาทีสุดท้ายบุกบุกบุก
ลองดูนะลองดู
ไหม
บุก
เออบุกบุกบุกถ้าบุกเราเราชนะเลยนะ
ต้องตีหินให้แตกครับเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเฮ้ยเราอาจจะชนะนะ
เหี้ย
ต่างกันนิดนึง
สีนะสูสีนะ
ได้ป่าวะสองนาทีนี่ได้กี่แต้มไม่รู้อะแต่ก็ต้องลองดูครับไป
ร้อยแต้มอ่ะน่าจะบวกร้อยอ่ะ
ถ้าเราได้อ่ะจะบวกร้อยหนึ่งใช่ป่ะ
ถ้าเขาได้เขาก็บวกร้อยหนึ่งแต่มันจะไม่ถึงห้าเจ็ดห้าของเราปะเราอาจจะชนะนะเนี่ย แต่
แต่ว่าเขาใช้
เอาชัวร์
มีเวลากันก็แต้มก็ขึ้นอีกครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้มันขึ้นเท่าไหร่เอาผมวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเลยนะเพราะว่ามันต้องน่าจะต้องแบบ โอ้ยตายลืมพูด
นอนน้อยให้นอนน้อยเคลียร์ให้มันนอนก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปกันนะมันถึงจะได้ใช่ป่ะ
ผมเนี่ยแหละนอน
มันจะไปลุมเราน้อยอ่ะ
วิ่งวิ่งโถมเข้ามาเลยวิ่งโถมเข้ามาเลยทุกคนมีชุบกดให้หมด
เหี้ยแรงจังวะ
ไม่ต้องคิดมาก
กดเกิดเลยไหมกดเกิดเลยนะ
กดเกิดกดเกิด
มา
วิ่งเข้าไป
นาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้วเอาหน่อย
เข้ามาละ
กองเขาเรียกว่ากองกันอยู่
กองกันอยู่นะ
วิ่ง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 หน้าวิ่งวิ่งหน้าวิ่งตีหิน ตีหิน
คนมันเยอะจังว่ะ
เท่ากันสิบห้าคน
ผมฟอสไปบ้างแล้ว
ผมอยู่ใต้หินแล้ว
คนมันในห้องหินนะอย่างเยอะ
แต้มเท่าไหร่เนี่ย
มันเยอะ
แพ้สิบแต้มป่ะวะอันเสียววะ
เอ้ยไม่ทันแพ้
ตีหิน
บอส
ไม่ไม่แพ้นะไม่น่าแพ้นะ
อ่ะฟอสหมดมีใครเกิดบ้างเนี่ย
ผมเกิดเรื่อยๆผมอยู่ใต้หินแล้วคนอื่นเกิดแบบอะไรอะไรนะดึงความสนใจไป ตีหิน เฮ้ยผมติดฟอสว่ะผมตีหินไม่ได้ว่ะ อีกนิดนึงอุ้ยไม่ได้ว่ะ
อีกนิดนึง
สองล้านแปด
เลย
เดี๋ยวนะกดเกิดโอ้ยคนมันในห้องหินมาเยอะจัง
เยอะเยอะเยอะช่วยกันตีหินไปอาจจะได้
เดี๋ยวนะ
โอ้ไม่ได้ว่ะเหลือสามสิบล้าน แพ้อะไรแพ้ห้าแต้มหรอ
สิบแต้ม
อุ้ยจริงปะโอ้ย เดี๋ยวได้
อาณาหนุ่ม
เฮ้ยสูสีอยู่แต่ว่าสูสี
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเออจะได้มี
เนี่ย
passion ในการทำของ
เฮีย แพ้แพ้สิบแต้ม
เออแต่มันมันมันโคตรเลย
ใจเย็นนะ
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
สนุกสนุกได้มันอยู่
เออแต่มันดีสูสีดีอะแต่พลังเขาเยอะกว่าเราเยอะ
เนี่ย
ยูริยูริตัวเดียวอ่ะยูริตัวเดียวนี่ตัวปัญหาเลยอ่ะ
เออแต่เรา
ไม่ไอ
โหนี่ยังไม่มีเนคเคตมานะเนคเคตไม่มาครับ
แล้วเสกเขาอะเสกเขาไม่มาเหรอ
ถ้าเนคเคตมานี่
โอ้ถ้าเสกมาเราน่าจะยับแหละ
เดี๋ยวไว้เจอกันอาทิตย์หน้า
ครับ ครับผม
โอเคสนุกสนุกครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาจอย
ครับผม
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
กันครับอุ้ยวันนี้คนมาเยอะนะเนี่ยดีครับครับสวัสดีครับ